ขอขอบคุณนะครับ คุณวสันต์ 400 บาท อยากให้ทำตอนยาวประมาณ 15 นาทีจะดีมากครับ ฝากให้พิจารณาด้วยนะครับ โอ้โห ขอบคุณมากๆ นะครับ แล้วก็จะพยายามนะครับ จะพยายามให้ได้ต่อคลิป 15 นาทีนะครับ เฉพาะเดือนนี้นะครับผม ขอโทษด้วยนะครับ ช่วงนี้ใครคอมเมนต์อะไรมาใน YouTube ผมไม่เข้าไปอ่านเลย ไม่กล้าตอบคำถามเพื่อนๆ ลงคลิปนี้เสร็จจะไปไล่อ่านนะครับ แล้วก็ส่วนเหตุผลที่หายไปนานอยู่ท้ายคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ให้ผมด้วย กดด้วยนะครับ ณ คฤหาสน์ของเจ้าเมืองฟ้าเมฆา กำลังภายในในร่างกายของข้านั้น ดูท่าว่าจะถูกปิดกั้นไว้ไม่ให้สามารถใช้ได้อย่างเต็มที่ ดูเหมือนว่าสามสำนักนั้นจะเริ่มวางค่ายกลไว้แล้วสินะ แต่นี่มันคือเมืองของข้า สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ ฮะ นี่มันค่ายกลเจ้าหงจงอย่างนั้นเหรอ แท่งศิลาพวกนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยหินศิลาหยวนมากมาย ถ้าหากว่าใครสามารถทำลายมันได้แล้วก็จะสามารถดูดซับหินศิลาหยวนเข้าไปได้ ภายในแท่งศิลามากมายพวกนี้ มีเพียงแท่งเดียวที่เป็นจุดศูนย์กลาง และมีตาค่ายกลอยู่ในนั้น ใช้ได้เลยนี่ สามสำนักใหญ่ดูท่าว่าพวกเจ้านั้นเพื่อระงับพลังของผู้ที่เข้าร่วมที่เมืองฟ้าเมฆาของข้า จำเป็นต้องใช้หินศิลาหยวนมากมายขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ เอาล่ะ ข้าต้องรีบหาจุดศูนย์กลางที่ใช้ควบคุมค่ายกลนี้ แล้วแปรเปลี่ยนมันให้อยู่ภายใต้การควบคุมของข้า เพียงเท่านี้รูปแบบค่ายกลนี้ก็ไม่สามารถที่จะปิดกั้นพลังของข้าได้อีกต่อไป ดูท่าว่าจะเป็นเจ้าเสาต้นนี้สินะ เอาล่ะ ถ้างั้นก็ เปิดออกได้แล้ว มาดูกันว่าพวกเจ้านั้นใช้อะไรควบคุมค่ายกลนี้อยู่ ฮะ นี่มันผนึกห้าทิศอย่างนั้นเหรอ ใช้ได้เลยนี่ ดูท่าว่าพวกเจ้านั้นมีของดีอยู่ในมือเลยนี่ ถ้าหากว่าเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุทั่วไปแล้วก็คงจะไม่สามารถแก้ไขผนึกซับซ้อนที่อยู่ภายในค่ายกลนี้ได้เด็ดขาด แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับตัวข้า เร็ว เร็วสิ <laughs> เอาละ เอาละ ตอนนี้ตัวข้านั้นสามารถเชื่อมต่อเข้ากับเจ้าได้แล้ว มาดูกันว่าเจ้านั้นอยู่ระดับใด หา มีผู้บุกรุกอย่างนั้นเหรอ ใครกันที่แสหาที่ตายเช่นนี้ ฮะ บ้านะ ทำไมพวกเขาถึงได้มากันเร็วเพียงนี้ล่ะ แต่พวกเจ้านั้นมาช้าไปแล้วเหรอ จิตวิญญาณมังกรแปรเปลี่ยน หา บ้านะ คิดจะหลบหนีอย่างนั้นเหรอ เจ้าไม่มีทางรอดพ้นพวกข้าทั้งสองไปได้หรอก การโจมตีทางจิตวิญญาณอย่างนั้นเหรอ ดูท่าว่าสามสำนักใหญ่พวกนี้จะมีนักเล่นแร่แปรธาตุที่พอมีฝีมืออยู่บ้าง แต่คิดจะโจมตีข้าด้วยพลังจิตวิญญาณได้หรืออย่างไรกัน หา บ้านะ ภายใต้รูปแบบค่ายกล เจ้าหงจงไม่สามารถทำอะไรเจ้านั่นได้เลยอย่างนั้นเหรอ ชิ ช่างมันเถอะ ปล่อยเจ้าหมอนั่นหนีไปก่อนก็แล้วกัน ที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือ ตรวจสอบศิลาผนึกห้าทิศก่อนว่ามีความผิดปกติอะไรหรือไม่ หา นั่นสินะ ย่า ไหนขอข้า ลองตรวจสอบดูสิ หา ว่าไง เป็นยังไงบ้าง ดูก่อนสิ ขอหมุนๆ ดูก่อน หา นี่ เป็นอย่างไรบ้าง หมุนดูเสร็จแล้วหรือยังเนี่ย <laughs> ดูท่าว่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ ดูเหมือนว่าข้านั้นจะคิดมากจนเกินไป แต่เมื่อครู่นั้นข้าว่าข้าเห็นเจ้าศิลานี่มีสีที่เปลี่ยนไปนะ เฮ้ย ช่างมันเถอะ อย่างไรเสีย เจ้าผู้บุกรุกผู้นั้นก็มีพลังวิญญาณที่อ่อนแอ ข้าไม่น่ากังวลจนเกินไป แล้วปล่อยให้เขาหลบหนีไปได้ นั่นสินะ เจ้าคนอ่อนแอเช่นนั้นจะสามารถเชื่อมต่อจิตวิญญาณเข้ามายังศิลาผนึกห้าทิศได้อย่างไรกัน ภายในระยะเวลาอันสั้นเช่นนี้ ข้าว่าท่านนั้นน่าจะกังวลมากจนเกินไป นั่นสินะ ก็ขอให้เป็นอย่างที่ท่านพูดก็แล้วกัน แต่การที่เขาสามารถต่อต้านค่ายกลนี้ได้ และสามารถหลบหนีไปได้นั้น ข้าก็เลยคิดว่าเขาสามารถควบคุมศิลาผนึกห้าทิศนี้ได้แล้วนะสิ ข้าก็หวังว่าจะไม่เป็นเช่นนั้น เพราะว่าถ้าหากว่าเขาสามารถควบคุมค่ายกลนี้ได้แล้วก็ เขาจะต้องเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุดในเมืองฟ้าเมฆาแห่งนี้ ณ คฤหาสน์ของเจ้าเมืองฟ้าเมฆา <laughs> พ่อหนุ่มมังกร ดูท่าว่าเจ้านั้นจะมีของดีอยู่เต็มกระเป๋าเลยนี่ เอาล่ะ ตอนนี้ข้านั้นต้องรีบเชื่อมต่อเข้ากับค่ายกล <laughs> เอาล่ะ เสร็จสักที ตอนนี้ภายใต้ค่ายกลนี้ก็ไม่สามารถปิดกั้นพลังของข้าได้อีกต่อไป เอ้ย เป็นล้านเลยเหรอพี่ บ้าบอสิ้นดี เพียงแค่ข้าเข้าเมืองก็เป็นล้านเลยอย่างนั้นเหรอ นี่มันหลอกลวงกันชัดๆ ไหนบอกว่าข้าเข้าร่วมงานประมูลไม่ใช่หรืออย่างไรกัน ถ้าไม่มีเงินแล้วก็รีบๆไสหัวออกไปซะ อย่ามาสร้างความวุ่นวายที่นี่ เฮ้ย เลิกล้อเล่นกันได้แล้ว ไหนเจ้าเมืองของเจ้าบอกว่าจะต้องจ่าย 1 ล้าน เฉพาะผู้ที่เข้าร่วมประมูลไม่ใช่หรืออย่างไรกัน นี่ สหายทั้งหลาย เราจะยอมให้ไอ้คนพวกนี้เอาเปรียบพวกเราหรืออย่างไรกัน ใช่ ไม่ยอม พวกข้าไม่ยอมแล้ว ใช่แล้ว หน้าไม่อายกันเลยหรืออย่างไรกัน แต่นั่นมันอะไรเนอะ เจ้าเสานี่ มันตกมาจากฟ้าอย่างนั้นเหรอ หากว่าพวกเจ้านั้นไม่สามารถจ่ายได้แล้วก็ไปให้พ้นๆ สายตาข้าซะ ถ้ายังอยู่ต่อแล้วสร้างความวุ่นวาย ข้าจะฆ่าพวกเจ้าให้หมด ฮะ ว่าไงนะ ฆ่าให้หมดเลยอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ดู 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 ดูคำพูดคำจาซะสิ ขู่กรรโชกกันแบบนี้เลยอย่างนั้นเหรอ นายน้อยหยุน เจ้านี่มันช่าง นี่ ไม่ได้ยินที่ข้าพูดหรืออย่างไรกัน แต่สีหน้าเช่นนั้น ดูท่าว่าจะไม่พอใจข้าอย่างนั้นเหรอ ช่างเถอะ เจ้าพวกคนไม่มีเงิน ข้าไม่สนใจพวกเจ้าหรอก ข้านั้นเพียงแค่นำคำพูดของสามสำนักใหญ่มาพูดก็เพียงเท่านั้น ถ้าหากว่าใครกล้าสร้างความวุ่นวายในเมืองฟ้าเมฆาแห่งนี้นั้น จะต้องถูกสังหารอย่างแน่นอน หรือพวกเจ้ากล้าฝ่าฝืนคำสั่งของสามสำนักใหญ่อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย บ้าเอ้ย คำสั่งของสามสำนักใหญ่อย่างนั้นเหรอ พูดเข้าข้างตัวเองชัดๆ สังหารพวกข้ามากกว่า 1,000 คนในที่แห่งนี้ ต่อให้เป็นสามสำนักใหญ่ก็ต้องมีปัญหาเกิดขึ้นอย่างแน่นอน พวกเขาคงไม่กล้าฆ่าคนบริสุทธิ์อย่างไร้เหตุผลหรอก เพราะว่าทุกสายตากำลังจับจ้องมาที่เมืองฟ้าเมฆาแห่งนี้ ใช่ ใช่แล้ว มันเพียงแค่ขู่เท่านั้น นี่ จริงอยู่ที่ว่าการรักษาความสงบในเมืองฟ้าเมฆานั้นคือสิ่งสำคัญ แต่พวกข้านั้นไม่ได้คิดจะสร้างความวุ่นวาย แต่เพียงแค่ต้องการเข้ามายังเมืองฟ้าเมฆาแห่งนี้ กลับต้องจ่ายถึงหินศิลาหยวน 1 ล้านก้อนเลยอย่างนั้นเหรอ ไอ้สารเลวเอ้ย เจ้านั้นมันหน้าเลือดเกินไปแล้ว เจ้าว่าไงนะ ฮะ ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกเพียงแค่ครั้งเดียว เจ้าเลือกมาซะ ไม่ ไม่จริงนะ เขาเคลื่อนไหวได้รวดเร็วได้อย่างไรกัน บ้า บ้าไปแล้ว นั่นน่ะสิ มันเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรกัน อย่าบอกนะว่าเขาไม่ถูกปิดกั้นพลังไว้อย่างนั้นเหรอ เอาล่ะ พวกเจ้านั้นฟังให้ดี เจ้าสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่พวกเจ้าต้องการ แต่ไม่ใช่ภายใต้เมืองแห่งนี้ การที่พวกเจ้าแสหาเรื่องผิดคนนั้นอาจจะจบลงด้วยชีวิตของพวกเจ้าเอง หากว่าใครพูดไม่เข้าหูข้าอีกแล้วก็ อย่าหาว่าข้าไม่เตือนนะ เอาล่ะ เมื่อได้ยินเช่นนี้แล้ว ลองคิดคำพูดที่จะพูดมาอีกรอบสิ ตัดสินใจให้ดีๆล่ะ จะจ่ายหรือไม่จ่าย ไม่จ่ายก็ไสหัวกลับไปได้แล้ว บ้า บ้าเอ้ย คำพูดของไอ้เจ้าเด็กนี่ ทำไมมันถึงได้หยิ่งยโสเช่นนี้ ต่อให้เป็นสามสำนักใหญ่เองก็ตาม ก็ไม่กล้าพูดจาอวดดีเช่นนี้หรอก เอาล่ะ ย้ำอีกสักรอบ การประมูลนั้นใกล้จะเริ่มต้นขึ้นเต็มที ใครอยากเข้าร่วมก็รีบๆ จ่ายแล้วเข้ามาซะ เฮ้ย ไอ้หน้า นี่ คิดดีๆ ก่อนพูดนะ โถ่เว้ย ไอ้หน้ารอ บ้า บ้านะ เป็นไปได้อย่างไรกันภายใต้ค่ายกลที่ถูกปกคลุมไว้อยู่ เขาไม่ถูกระงับพลังอย่างนั้นเหรอ ไอ้เจ้าหมอนี่ มันทำแบบนั้นได้อย่างไรกัน เอ๋ ดูสิ นั่นใคร องค์ชายฉินอย่างนั้นเหรอ ทำไมท่านถึงไปซ่อนตัวเช่นนั้นล่ะ ไม่เหมาะสมกับองค์ชายอย่างท่านเลยนะ เออฮะ ไม่จริงนะ สัมผัสถึงตัวตนของข้าได้อย่างนั้นเหรอ แต่ว่ามันไม่สำคัญหรอก พูดจาเช่นนั้นกับองค์ชายเช่นข้าอย่างนั้นเหรอ นี่ หลี่หยุนเซียว ท่านลุงเย่ของข้าอยู่ที่ใดกัน ถ้าไม่อยากเจ็บตัว รีบบอกมาซะ ขอโทษด้วยนะครับ หายไปนานเลย พอดีว่าเกี่ยวข้าวเพิ่งเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาทำคลิปแล้วครับผม